najoegardenรอบนี้นะครับ วันนี้เรา ถึงคิวนะครับ ที่จะต้องมาเข้าสวนนะครับ เพื่อ ทำเกษตร เรียกว่าวันนี้มาลุยสวนกันนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมตอนเช้าก่อนเลย พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะทำการไปพลิก กลับนะครับ พลิกกลับกอง ใบก้ามปูนะครับ ที่เรา หมักเอาไว้นะครับ พร้อมกับขี้ไก่แกลบนะครับ พอมาถึงตอนเช้านี้ก็ ใส่รองเท้าเปลี่ยนรองเท้าบูทก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เดินได้สะดวกนะครับในสวน วันที่เข้ามารอบนี้นะครับ เมื่อคืนเนี่ยผมดูแล้วจะมีฝนตกพรำๆนะครับ เพราะว่าตาม ถนนสวนที่ผมเข้ามาเนี่ยทางเดินเนี่ยก็จะมีน้ำขังเป็นช่วงๆนะครับ แสดงว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนตกแต่ไม่หนักนะครับ ยอดหญ้าก็ยังมีความชื้นอยู่นิดหน่อย ตัวใบก้ามปูก็ยังชื้นๆอยู่นะครับ ตรงนี้ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็จะมีคราดนะครับเอาเข้ามาเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือน้ำนะครับ ไอตัวบ่อน้ำตรงนี้ที่เราเก็บน้ำไว้เนี่ยก็ยังไม่เต็มนะครับ แสดงว่าเมื่อคืน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกไม่หนัก ก็ยังพอมีน้ำให้เรานิดหน่อย เราก็เอาเข้ามาปุ๊บก็ รดน้ำก่อนเลยที่ที่ตัว ไอตัวกองใบก้ามปูตรงนี้นะครับ ที่เราหมักไว้ ใบก้ามปูตัวนี้เราหมักพร้อมทั้งฝักเลยนะครับ ตอนที่เราไปเก็บมาเนี่ยก็เก็บทั้งฝักทั้งใบมาเลยนะครับ แล้วก็มาหมักเอาไว้ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ ห้าสิบ วันแล้วนะครับ เป้าหมายที่เราต้องการก็คือ หกสิบ วันนะครับ ก่อนจะนำไปใช้นะครับ ตรงนี้ ก็ องค์ประกอบของการหมักนะครับ ก็จะมีน้ำด้วย มันต้องมีความชื้นนะครับ ตามหลักของการ หมักพวก เขาเรียกอะไรนะ ใบไม้ทั้งหลายนะครับ ตรงนี้ ใบก้ามปูเนี่ยเป็นพระเอกเลยนะครับ สองของเรื่องธาตุไนโตรเจนสูงนะครับ เราเอามาเนี่ยเราก็ไม่ได้หมักเปล่าๆ เราหมักกับขี้ไก่แกลบด้วยนะครับ ทำเป็นชั้นๆนะครับ กองที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็ยุบยุบลงไปเยอะแล้ว ผมไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มต้นนะครับ ตอนที่เราหมักครั้งแรกๆเนี่ย ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ กองมันจะสูงใหญ่กว่านี้นะครับ แต่พอเราหมักไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ เปื่อยไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ทุกๆครั้งเวลาเราเข้ามาที่สวนเนี่ย ผมก็จะเข้ามาตัวแรกเลยกิจกรรมแรกเลยเข้ามาก็จะทำการพลิกกลับกองก่อน แล้วพอพลิกขึ้นมาเรื่อยๆก็ต้องรดน้ำเรื่อยๆนะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่ารอบนี้เนี่ย มันมีความชื้นพอสมควรเพราะว่าเมื่อคืนเหมือนฝนตกพรำๆนะครับ เราก็ดูความชื้นเอาหน้างานนะครับ ถ้าแห้งเยอะเราก็รดน้ำเยอะหน่อย แต่รอบนี้ก็ยังชื้นๆแล้วก็รดพอให้มันเปียกชุ่มนิดนึงนะครับ พลิกกลับไปเรื่อยๆ ครบสองเดือนเมื่อไหร่ก็ค่อยเอาไปใช้นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของกอง ก้ามปูให้เห็นใกล้ๆนะครับ มีทั้งฝักเรียบร้อยเลย ทั้งฝักทั้งใบอยู่ในนี้นะครับ ก่อนจะนำไปใช้ให้ครบ หกสิบ วันก่อนนะครับ ตรงนี้